เอาใหม่ <coughs> เทคสอง เมื่อกี้ ถ่ายไปแล้วทีหนึ่ง เอ่อรอบที่แล้ว ลองถ่ายไมค์ตัวที่สอง คือเอ่อ ไมค์ที่เพิ่งซื้อมาคือรุ่น Rode Wireless Go สอง มันมีไมค์มาให้สองตัว หนึ่งตัวรับสองตัวส่ง เอ่อหยิบตัวแรกมามันมันไม่ได้มี number เขียนหรอกว่าตัวไหนคือตัวหนึ่งตัวสองแต่หยิบมาเป็นมันเป็นตัวสอง มาลอง test ใช้ คือ ไมค์ Wireless Go สองเนี่ยมันเป็นไมค์สำหรับเก็บเสียงคนพูดบริเวณแถวแถวใบหน้าแถวแถวหัวเราเนี่ย เอ่อมันจะแตกต่างจากไมค์ตัวเดิม คือไมค์ตัวเดิมจะเน้นเก็บเสียงรอบๆรวมทั้งเสียงคนพูดด้วย เอ่อในเลเวลที่มันใกล้เคียงกัน เอ่อไมค์ตัว ก่อนหน้านี้ที่ใช้คือ Rode Stereo Mic เอ่อ ที่ซื้อไมค์ตัวนี้เพราะว่ามีปัญหาว่าเวลาพูดเนี่ยเสียง รอบข้างอ่ะจะเข้ามาเยอะมาก เสียงคนก็จะเลยก็จะได้ยินไม่ชัด หรือเบาหน่อยอะไรเงี้ย เอ่อเวลาพูดก็เลยฟังจะไม่ค่อยได้ยิน ก็คืออันนี้หยิบไมค์ตัวที่หนึ่งมาลองใช้ดู เอ่อโดย default ของตัว Rode Wireless Go สอง เนี่ย เอ่อมันจะมีปรับเกณฑ์ คือความดังเบาของไมค์ที่ตัวรับ ซึ่ง default คือเอ่อเกณฑ์ กี่เดซิเบลนี่แหละจำไม่ได้แล้ว แต่เสียงมันจะดังจนเสียงแตก คือที่อัดรอบเมื่อกี้เทคหนึ่งอ่ะเสียง จะดังจนเสียงคนพูดอะแตก แตกพล่าเลย อันนี้ก็เลยปรับเป็นเอ่อ เกณฑ์ที่เบาสุด ซึ่งลองฟังดูแล้วน่าจะเหมาะสม มากที่สุดในการใช้พูด พูด ด้วยน้ำเสียงแบบนี้ อันนี้คือ พูดด้วยน้ำเสียงที่ มีความคาดหวังว่าเสียงจะไปเข้าที่ตัวกล้อง ก็คือจะพูดดังกว่า ปกติ นิดนึง พูดเหมือน พูดเหมือนพยายามพูดให้เสียงไปเข้าที่ไมค์หัวกล้อง เดี๋ยวจะลองพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาลง คือเหมือนคุยกันกับคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย ปุ่มรอบเมื่อกี้เสียงแตก
อ้าวทำไมอ่ะ
คือ default มัน มันจะปรับให้เสียง ดัง เออแล้วเสียงมันแตกอ่ะ
อืม
เออโจก็เลยปรับให้เสียงมันเบาสุด พูดด้วยน้ำเสียงเนี้ย เสียงมันจะไม่แตกผ้า เคยเคยเคยดูหนังแล้วเสียงมันแตกนะ เหมือนเหมือนเสียงมันดังมากอ่ะ ดังแบบแตก ไม่ใช่แบบเสียงดังลั่นอ่ะ
อืม
เอออะไรต้องมา อัดอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วตอนนี้ไมค์สองก็ connect ไม่ได้แล้ว ไปกดอะไรมั่วซั่วไม่รู้เมื่อกี้
อืมจ้ะ
<laughs> ก็เลยต้องมาใช้ไมค์ตัวหนึ่งพูดแทน
อืม
เดี๋ยวค่อยไปลอง connect
อืม แล้วมันมีไฟด้วยอ่ะ
ก็ ใช่ใช่
แสงก็เข้ากล้องอ่ะ
อืม
แล้วเราเสียบตูดด้วยนะ
คือบางคนเขาก็เสียบเอียงเอียงงี้ บางคนเสียบที่สายสะพายกระเป๋า เสียบแถวเนี้ยก็ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
อืม แล้วก็เดี๋ยวต้องพูดเดินรอบบ้านใหม่อีกละ โอเค งั้นเดินเลย ไม่วิ่งละ รอบเมื่อกี้วิ่ง ก็ ตอนนี้ ประมาณหกโมงครึ่ง เสียงก่อสร้างเสียงอะไรจะไม่ค่อยมีจะค่อนข้างเบา จะมีแต่เสียงลมเสียง จิ้งหรีดเบาๆ เสียงใบไม้พัดอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนลมแรงฝนใกล้จะตก มีเสียงคนรอบข้างนิดหน่อย ถ้าเป็นไมค์ตัวสเตอริโอไมค์เนี่ยน่าจะได้ยินเสียง รอบๆเนี่ยชัด พอสมควรเลย อันนี้ก็มาลอง test ดูว่าจะได้ยินเสียง อะไรรอบๆไหมซึ่งตอนนี้ยังยังไม่รู้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวต้องรออัดเสร็จแล้วไปใส่ หูฟังฟังที่กล้อง ก็เดี๋ยวจะลองเดินพูดไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัว Wireless Go สองเนี่ยมีระยะรับที่มากกว่าตัว Go หนึ่งคือ ตัวเนี้ยไกลสุด สองร้อย เมตร เจ็ดสิบถึงสองร้อย เมตร ตัวเก่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร เอ่อ ตัว Wireless Go สอง เนี่ย จะต่างจาก Go หนึ่ง คือจะเป็นสองตัวรับ เอ้ย สองตัวส่ง คือไมค์สองตัว แล้วก็รับเข้าที่กล้องหนึ่งตัว เป็นสองไมค์หนึ่งตัวรับ เอ่อ ใช้สำหรับพูดสองคนได้ ก็เดี๋ยวลองเดินพูดไปเรื่อยๆ ก็กะว่าจะเอามาใช้พูด Vlog อะไรเรื่อยเปื่อยตอนอยู่ที่บ้านนะ น่าจะได้ยินเสียงคนชัดขึ้น อันนี้เดินอยู่บนกรวด ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงคนเดินบนกรวดหรือเปล่านะ ก็จริงๆกะว่าเอามาใช้สลับกับไมค์ตัวเก่า เพราะว่าไมค์ตัวเก่ามันจะเก็บเสียง environment ดีกว่า เหมาะสำหรับการไปเที่ยวต่างจังหวัด ขึ้นเขาไปน้ำตก ไปทะเลจะได้ยินเสียงลมเสียงน้ำชัด แต่ก็กะว่าเผื่อจะใช้ผสมกันด้วย เพราะว่ามันเป็นสองตัวส่ง ก็เผื่อจะเอาไมค์ตัวเก่าเนี่ยมาเสียบเข้ากับไมค์ตัวเนี้ยมีช่องต่อไมค์เพิ่มได้ ก็เอาไปเสียบ ว่าไมค์ตัวหนึ่งเก็บเสียง environment อีกไมค์ตัวหนึ่งเก็บเสียงคนพูดอะไรเงี้ย แล้วค่อยเอามาเมิร์จกันในพวกในโปรแกรมเผื่อว่าจะได้ยินเสียงคนชัดและได้ยินเสียงธรรมชาติไปด้วยในตัวมันก็ดี จริงๆไมค์ตัวนี้ก็ดูข้อมูลมาสักพักใหญ่แล้ว ก็ที่ตัดสินใจเอาตัวนี้เพราะว่าอ๋อมันมีไมค์ตัวหนึ่งที่ลังเลอยู่เนาะในตอนแรก ตัวนั้นจะเป็น Rode เอ็น ที จี Hybrid เอ่อจะรูปทรงเหมือนไมค์ติดหัวกล้อง คล้ายๆตัวเก่าแหละ แต่ตัวนั้นจะเป็นไมค์ shotgun รับเสียงแนวตรงข้างหน้ากล้อง เสียงคนก็จะชัด แต่ก็จะมีเสียง environment เข้ามานิดหน่อย ตัวนั้นราคา เก้าพันสองร้อย ตัว Rode Wireless Go สอง เนี่ยซื้อมาราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ราคาเต็มมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นี่ซื้อบน Shopee ที่ร้านเทพแกดเจ็ต เอ่อ ตัวไฮบริดตอนแรกก็อยากได้นะ รูปทรงมันก็สวยดีอะไรเงี้ย ข้อดีของมันคือมีแบตในตัวอัดเสียงในตัวได้ เสียบสาย ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ ใช้เป็นไมค์พอดแคสต์ เข้าประชุม conference Zoom ไม Microsoft Teams อะไรได้ เสียงจะได้อารมณ์ประมาณไมค์พอดแคสต์เลย แล้วก็ใช้เป็นไมค์ shotgun ได้ ได้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็ดูมีประโยชน์หลายอย่างดีนะ แต่ที่เลือกตัวนี้เพราะว่าตัวไฮบริดมันฟังก์ชันรูปทรงมันจะคล้ายกับตัวเก่าอยู่บางส่วน ก็เลยเลือกตัว Wireless Go สอง เพราะว่ามันจะ เอ่อ ฟังก์ชันมันแตกต่าง การใช้งานมัน คนละแนวเลย จะได้มีไมค์หลายๆแนวใช้ด้วย อืม ก็ หวังว่าจะมีเนื้อหามีอะไรมาพูดคุย ได้มากขึ้น จะได้ใช้ประโยชน์จากไมค์ตัวนี้มากขึ้น จะได้ใช้มันคุ้มนะ เพราะว่า ก็เป็นไมค์ที่ราคาแพง ที่สุดเท่าที่เคยซื้อมา จริงๆก็ไม่ ไม่เคยซื้อเยอะหรอก แต่ตัวนี้ก็เป็น New High ใหม่แล้ว อ่ะ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงลมเสียงรถเสียงอะไรชัดหรือเปล่านะ แต่ก็หวังว่าน่าจะได้ยินเสียงคนชัดขึ้น โอเค แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ